นั่นไงครับว่าแล้วนะครับคีเลียน เอ็มบัปเป้แตกหักกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับขอย้ายทีมต้นปีหน้าเลยนะครับไม่อยู่แล้วนะฮะ โอ้โห อันนี้เป็นรายงานจากฝั่งฝรั่งเศสแล้วก็สเปนครับบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคีเลียน เอ็มบัปเป้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยตอนนี้ขาดสะบั้นเลยครับเอ็มบัปเป้อยากจะย้ายออกจากสโมสรแล้วนะครับสื่อแรกอย่าง RMC Sport ครับก่อนจะมีมาก้าเนี่ยมาสมทบนะครับบอกว่าคีเลียน เอ็มบัปเป้เนี่ยได้ยื่นเรื่องขอย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้แล้วนะครับไม่น่าจะอยู่ ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเองครับรู้ดีครับในเรื่องนี้และจะยอมร่วมมือกับเอ็มบัปเป้เพื่อให้เขาได้ย้ายทีมอย่างสมใจแต่มีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งคือสโมสรที่เขาย้ายไปเนี่ยจะต้องไม่ใช่เรอัลมาดริดนะครับโอ้โห ต้องบอกว่าเอ็มบัปเป้กับเปแอสเชเนี่ยทำการพูดคุยกันนะครับและเป็นที่ชัดเจนว่าเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ย้ายไปอยู่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเอ็มบัปเป้ก็ยังอยากโยกไปค้าแข้งในถิ่นซานติโกเบอร์นาเบลเข้าสักวันหนึ่งในอนาคตนะครับแถมที่ผ่านมาครับความสัมพันธ์ระหว่างเปแอสเชกับเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับโดยที่ฟลอเรนติโนเปเรสกับนาเซอร์เคไลฟี่ประธานของทั้งสองสโมสรก็เมินกันมาพักใหญ่แล้วนะครับน่าจะเป็นเพราะมุมมองในเรื่องของซุปเปอร์ลีกแล้วก็ที่เรอัลมาดริดครับไม่ได้ตัวเอ็มบัปเป้ก่อนหน้านี้ ลิเวอร์พูลครับเคยตกเป็นข่าวกับเอ็มบัปเป้มาเหมือนกันและการย้ายไปเล่นที่แอนฟิลด์เนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกเดียวสำหรับเอ็มบัปเป้ก็เป็นได้นะครับ สุดท้ายครับคือเอ็มบัปเป้เนี่ยรู้สึกว่าเปแอสเชหักหลังเขาเพราะสโมสรให้สัญญาเอาไว้ในหลายๆเรื่องเลยเพื่อที่จะจับเขาต่อสัญญาเมื่อปลายซีซั่นก่อนนะครับ รู้สึกว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะแตกหักก็ได้นะครับอันนี้อาจจะเป็นลางบอกแล้วนะครับโอ้โหเอ็มบัปเป้ครับขอย้ายทีมในต้นปีหน้านะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับไม่น่าเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม